โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที
สวัสดีครับ ช่วงทำเกษตรดีมีกำไรวันนี้เราจะพาไปพบปะเคสดีๆต่างๆ มากมาย หลังจากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเพื่อนและญาติพี่น้องด้วยครับ
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ ยืดใหญ่ยาว
สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ในเขตของ จังหวัดพิจิตรบ้านจระเข้ผอมตำบลลังนกนะครับ ซึ่งป้ายด้านหลังนะครับ ผมชอบใจมากเป็นนาสวนสุข สวนสุขตรงนี้นะครับที่ไปที่มาได้มาอย่างไร และก็เป็นเกษตรดีเด่นระดับจังหวัดได้ยังไงนะครับ วันนี้โชคดีมากที่ทางรายการวาไรตี้ยิ้มได้พบ เจ้าของนะครับ ซึ่งได้ทั้งเกษตรดีเด่นระดับจังหวัด และก็เป็นทีมวิทยากรอยู่ในบริษัท Nature Power in the Farm ด้วยครับ สวัสดีครับคุณทวีเพชรพงศ์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
แนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมทวิชเพชรพงศ์ครับเกษตรกรดีเด่นสาขาทำนาระดับเขตภาคเหนือตอนล่างครับเป็นเจ้าของสวน นาสวนสุขครับผม
ซึ่งอดีตที่ผ่านมาครับแน่นอนบ้านเรา นะฮะโดยเฉพาะเขตทางภาคเหนือเนี่ยฮะ ไล่มาตั้งแต่พิษณุโลกนะครับนะแล้วก็มาถึงเขตจังหวัดพิจิตรนี่เป็นพื้นที่ที่มีน้ำหลาก และก็นารุ่มนะครับเมื่อก่อนใช้เครื่องจักรทั่วไป
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นแบบโบราณพื้นบ้านเราก็คือเป็น รถไถนาไม่ใช่รถไถนาสิไถด้วยวัวด้วยควาย
ถ่ายด้วย วัวด้วยควาย
นะครับแต่พอเริ่มพัฒนาขึ้นก็จะเป็นไอ้ก้านยาว นะครับ
เส้นตาม
แล้วก็มีรถไถนา
ครับ
เมื่อก่อนการฉีดพ่นก็ไม่นิยมกันครับแต่ปัจจุบันนี้ มีโดรน
มีโดรน
โอ้โห การทำนาด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ มันได้ประโยชน์ แล้วก็ประหยัดยังไงนะครับมันสามารถคิดคอสคำนวณต้นทุนได้และผลผลิตมันสามารถที่จะขึ้นตาชั่งได้เป๊ะๆเลยที่ไปที่มาของคำว่า เกษตรสวนผสมและก็นาสวนสุขได้รางวัลดีเด่นระดับจังหวัดนี้ได้มากี่ปีแล้วครับ
ตั้งแต่ปี61ครับก็รวมแล้วก็เข้ามา5 ปี5 ปีแล้วครับ
ปีนี้คือปีพ.ศ. 2566 ครับ
566 ครับผม
เข้าสู่ปีที่ 5 ได้มายังไงครับ
เข้าสู่ปีที่ 5 แรกเริ่มเลยก็เกิดในครอบครัวเกษตรกรก่อนที่เรียกว่ายากจนเลยนะครับอาจารย์ เรียกว่าครอบครัวเกษตรกรที่ยากจนมีรับจ้างอาจจะรับจ้างทั่วไปเลยตั้งแต่รับจ้างถอนกล้าดำนาเกี่ยวข้าวด้วยมือทำด้วยแรงงานคนหมดไม่ว่าจะเป็นนวดข้าว
อ๋อ
หาบข้าวเขาเรียกว่า จากแรงงานทั้งหมดเลย
เรียกว่าผ่านการทำนาตั้งแต่นะครับเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ตั้งแต่ ใช่ครับ
จนกระทั่งเข้ามาสู่เทคโนโลยีสมัยใหม่
ก่อนที่จะมาอยู่เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันเหมือนกับเกษตรกรยุค 1.0 มันเริ่มเปลี่ยนเริ่มมีเครื่องไม้เครื่องมือเริ่มมีเครื่องจักรเข้ามานะฮะเริ่มเปลี่ยนวิธีการทำนาจากนาหวานน้ำตมเนี่ยมาเป็น
ครับ
จากนาดำมาเป็นนาหวานน้ำตมเพราะอาชีพมันจะหายไป
ครับ
อาชีพแรงงานจะไม่ต้องถอนกล้าไม่ต้องดำนา
ครับ
นะฮะเริ่มมีรถเกี่ยวข้าวอะไรเข้ามาเนี่ยในช่วงนั้นนะผมไม่มีอาชีพไม่พอเลี้ยงชีพต้องไปอยู่อุตสาหกรรม
อืม
ไปอยู่อุตสาหกรรมมา 20 ปีเต็มๆแต่ตอนที่ไปอยู่เนี่ยมันกลับให้เรากลับมามองว่าเอ้ยเราคิดถึงบ้าน
ครับ
คิดถึงครอบครัวคิดถึงความสุขคิดถึงความอบอุ่นของพ่อแม่พี่น้องลูกหลานอยู่พร้อมหน้ากันเนี่ยก็เลยอยากว่าทำยังไงถึงจะกลับมาทำเกษตรให้มันมีความสุขนี่แนวคิดแรกเลยทำเกษตรยังไงให้มีความสุข
ครับ อืม ครับ
ทำเกษตรยังไงให้มันมีรายได้
ครับ
ผมก็เลยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่
อืมครับ
9คือการศึกษาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง3ห่วง2เงื่อนไข
ครับ
ไปสู่สี่มิติได้อย่างไรเนี่ยศึกษาอยู่เกือบ2
ครับ
ปีในอุตสาหกรรม
โอ
นะครับ
้ครับครับ
ไปดูงานของปราชญ์ชาวบ้านดูภูมิปัญญาท้องถิ่นดูคนที่1 ไร่ 100,000ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วสามารถมีความสุขอยู่กับบ้านได้
ครับ
ก็เลยพอเข้าใจในหลักคำสอนของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วผมตัดสินใจลาออก แล้วก็กลับมาอยู่กับครอบครัวที่บ้านแล้วก็จะยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยในการดำเนินชีวิตในการทำภาคเกษตรให้มีความสุขนะครับก็เริ่มต้นจากการเรียนรู้
ครับ ครับ
การทำนาก่อน
การทำนาก่อนนะครับ
การทำนาจะต้องใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจต้องมีความรู้
ครับ
ก็ไปเรียนว่าทำนายังไงจะให้ผลผลิตก็เริ่มตั้งแต่การเตรียมดินการ
ครับ
เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี
ครับ
เรียนเรื่องการใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีเรียนรู้เรื่องโรคเรื่องแมลงจนมีความเข้าใจ
ครับ
พอมีความเข้าใจก็กลับมาทำในขณะที่ทำก็ใช้แปลงนาเป็นแปลงเรียนรู้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่
ครับ
ใครที่สนใจก็เข้ามาเรียนรู้ร่วมกันผมเปิดพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นที่เรียนรู้ของ
อืม
เรียกว่าเกษตรกรที่ให้ความสนใจที่จะ ทำนาแบบให้ได้ผลผลิตสูง
ครับ
ก็เรียนรู้ร่วมกันมา2 ปี จนมีความเข้าใจเรื่องระบบนิเวศเรื่องโรคแมลงแล้วก็ไปสู่การทำนาเกษตรยั่งยืนคือทำเป็นหลักสูตรเรียนลดละ
ครับ อืม
เลิกการใช้สารเคมี
โอ้นะครับ
นะครับก็แล้วก็ จนเริ่มกลับมาคิดได้ว่า เราเป็นเกษตรกรทำไมต้องซื้อเมล็ดพันธุ์
ครับ
ก็มาทำแปลงเมล็ดพันธุ์ใช้กันเอง
ครับ
เป็นเกษตรกรทำไมต้องซื้อข้าวสารมากินทำไมต้องขายข้าวทุกเม็ดเพื่อซื้อข้าวสารมากิน
อื มนี่ครับ
ก็มาทำเกษตรปลอดภัย ทำเรื่องของโรงสีข้าวชุมชนสร้างกลุ่มเกษตรกรพอเพียงนะจนกลุ่มมีความเข้มแข็งนะครับจนเป็น
ครับ อืม
ปี 2558 เนี่ยได้เป็นกลุ่มเข้มแข็งระดับอันดับหนึ่งระดับประเทศของกรมส่งเสริมสหกรณ์
โอ้นะครับ
นะครับก็เลยโดยมีผมเนี่ยเป็นวิทยากรให้องค์ความรู้เรื่องของการทำนาข้าวแบบปลอดภัย
ครับ
นะฮะก็จนนำไปสู่เรื่องของการใช้นวัตกรรมและเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในเรื่องของการทำเกษตรแม่นยำ
ครับ
จนให้สามารถเกิดผลผลิตที่ดีนะครับปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมต่อร่างกายเราเองเนี่ย
ครับ
ก็ผลงานตรงเนี้ยศูนย์วิจัยข้าวพิษณุโลกก็ได้รวบรวมประวัติผลงานส่งเข้าประกวดจนได้รางวัลเกษตรกรดีเด่นระดับเขตภาคเหนือมา
ครับ โอ้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้มาด้วยความภาคภูมิใจเพราะแน่นอนครับบรรพบุรุษเราเนี่ยครับได้มีภูมิปัญญาชาวบ้านที่ดีอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรามาปรับนะฮะในการพัฒนานี่ต่อยอดโดยการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนี่
ครับ
มันก็จะช่วยให้ประโยชน์ได้มากขึ้นเพียงแต่ว่าทำไงจะให้ชาวบ้านลดละเลิกสิ่งที่ไม่จำเป็น
ครับ
เช่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดวัชพืชหรือยาฆ่าแมลงบางชนิดที่ไปทำลายตัวเบียนตัวห้ำ
ใช่
ทำให้โครงสร้างของระบบนิเวศเสียหายไป
ใช่
โดยเฉพาะโรงงานปุ๋ยที่เรามีอยู่ในอดีตที่ผ่านมาก็คือไส้เดือนถูกต้องไหมครับอันนี้คือสิ่งที่คุณทวีได้มาด้วยความภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ทิ้งเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมก็คือโรงงานนะครับกลับมาสู่บ้านเกิดมาสร้างความอบอุ่นในอ้อมกอดของครอบครัวทำให้นะครับเรามีความสุขแบบยั่งยืนตลอดไปครับ
ใช่ครับ โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว
หลังจากเราได้ทอล์กกันนะครับเกี่ยวกับสวนเรียนรู้นะครับนาสวนสุข ตอนนี้เราอยู่แปลงนานะครับซึ่งข้าวกำลังอยู่ในระยะที่ใกล้จะพับพลึงหรือใกล้ระยะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับซึ่งคุณทวีเพชรพงศ์ได้ใช้มานะครับ ก็คือปุ๋ยสมายพาร์ท4แล้วก็ตามด้วยสมายพาร์ท1 2 3เป็นรุ่นที่3ผมเห็นนาข้าวแล้วนะครับเมื่อกี้ก็ใช้โดรนในการวิ่งขึ้นไปดูข้างบนนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรวงไม่ว่าจะเป็นใบ หรือจะเป็นลำต้นนะครับ ทั้งที่เดือนนี้ก็คือเดือนสิงหาคม
ใช่ครับ
ฝนก็ตกบ่อยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าฝนตกบ่อยเนี่ยครับถ้าข้าวไม่มีความแข็งแรงเนี่ย ต้นไม่แข็งใบไม่ตั้งรากไม่สมบูรณ์เนี่ยล้มใช่ไหมครับคุณทวิทย์
ร่มครับร่มครับ
นะฮะเพราะผมเห็นรวงแล้วนะครับถ้ารวงมันใหญ่ขนาดนี้ข้าวต้องล้มแต่นี่ มันเกิดอะไรขึ้นครับมีความสมบูรณ์นะครับทั้งระบบโครงสร้างด้านละเอียดด้วยนะครับวันนี้ต้องให้เจ้าของนาเป็นผู้บรรยายนะครับเกี่ยวกับ การใช้ปุ๋ยสมายพัท1 2 3 4มาแล้ว3รุ่นครับเชิญครับคุณทวีครับ
ครับผมเมื่อก่อนนี้ผมไม่ได้ค่อยคำนึงถึงเรื่องของธาตุอาหาร
ครับ
รองธาตุอาหารเสริมเท่าไหร่นะครับก็จะเล่นธาตุอาหารหลักอย่างเดียวเลย NPK NPK
เอาง่ายๆเหมือนกับ คนทำนานี่
ครับ
ส่วนมากก็จะพึ่งปุ๋ยตามท้องตลาด
ปุ๋ยตลาดเลยครับเป็นปุ๋ยเคมี
ปุ๋ยตามท้องตลาดนะครับเชื่อไหมครับมีแค่ ไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียม
ใช่ครับใช่ครับ
แต่พอนานเข้านานเข้านะครับปุ๋ยธาตุรองธาตุเสริมไม่พอ
ครับ
ซึ่งทุกวันนี้ท่านดูข้างกระสอบก็ได้นะครับจะมียกตัวอย่างสูตร15 78ก็จะมีบวกตัว S เขาเรียกว่าบวกพวกซิงค์พวกเหล็กพวกสังกะสีเข้าไป
เติม
มันไม่พอ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปุ๋ยธาตุรองเราเนี่ยจะเป็นตัวเติมเต็ม
พอ เริ่มสังเกตว่าดินเริ่มเสียโครงสร้างดินเริ่มเสียดินเริ่มแข็งกระด้างเริ่มต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ไปหาองค์ความรู้เติมเต็มนะครับจนมาได้ฟัง อาจารย์รณกรบรรยายว่า ดินที่มันเสื่อมดินที่มันโทรมเนี่ยมันจะต้องเติมธาตุอาหารรองลงไปจะต้องมีธาตุอาหารเสริมซึ่งธาตุอาหารเสริมเนี่ยเป็นทั้งกรดอะมิโนเป็นนาโนซึ่งตอบสนองเร็วต่อพืชเนี่ยมันก็เลยทำให้ ถ้างั้นเราก็ต้องเปลี่ยนวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำใหม่ก็ลองมาทดลองทดสอบในครั้งแรกผลผลิตเพิ่มมา
ครับ
20% เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงว่าข้าวออกสม่ำเสมอลำต้นแข็งแรงต้นใบรวงสวยเป็นสีทอง
ครับนะ
ซึ่งแตกต่างจากที่เกษตรกรทั่วไปใช้หรือแปลงที่เปรียบเทียบ เห็นว่าสวยกว่าแต่เพื่อให้ความมั่นใจแล้วก็ ให้ ต้องซ้ำต้องทดสอบซ้ำเป็นครั้งที่ 2เพราะผลยืนยันครั้งที่2โครงสร้างดินเริ่มดีไส้เดือนเริ่มมา
อืม ครับ
และข้าวที่ใช้ ดูแลเหมือนกันทำไมแปลงนี้ข้าวงามกว่า
อืม
สวยกว่าดูแข็งแรงกว่าแต่กอได้ดีกว่า
ครับ
เมล็ดสวยสีของเมล็ดเนี่ยคนละสี
อืม
ก็เลยมั่นใจได้ว่าอ๋อจริงๆพืชเนี่ย อาหารหลักนี่คือจำเป็นแต่อาหารรองก็ขาดไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยมันทำให้พืชแข็งแรง
ใช่
เราไปลดการใช้สารเคมีป้องกันและกำจัดโรคและแมลง
ครับ
ไม่ใช่แค่ลดคือไม่ใช้เลย
เออ
ไม่ใช้เลยเพราะว่า
สังเกตได้ง่ายครับขอขั้นนิดหนึ่ง
ครับ ครับอาจารย์
ตอนนี้ฟังให้ดีครับได้ยินเสียงเขียด
ครับ
อ้าวเสียงเขียดนี่แสดงว่าถ้าพื้นที่ไหนที่มีการใช้เช่น ยาฆ่าหญ้าไม่ว่าจะเป็นคุมเลนคุมเปียกคุมแห้ง
ครับ
และก็ยานะครับมากำจัดวัชพืชในหัวคะนานี่ เสียงพวกเขียดนะครับพวกกบนี่ไม่มีเลย แต่นี้ท่านสังเกตดูนะครับ
เต็มเลยครับใช่ฮะ
ได้ยินเลยนี่ ต่อเลยครับต่อเลยครับ
นอกจากกบเขียดยัง เรียกคำว่าในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวเนี่ยอยู่ที่นี่เลยครับเพราะว่าผมได้ปลาไปเยอะเลยตอนที่ปล่อยน้ำออกจากนา
อ้าวโอ้โห
นี่ คือระบบนิเวศที่ดี
คือเรากินแบบสบายใจ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่า
รวมถึงถ้าสำรวจรอบนาเนี่ยก็จะเจอแมลงมุมนี้ที่จะอยู่กันตั้งแต่ตัวเล็กๆจนตัวเท่าหัวโปมือนี้เลย
ครับ
นี่คือระบบนิเวศที่สมบูรณ์
และก็อีกสิ่งหนึ่ง ที่ผมชอบมากที่สุดที่คุณทวิตถ่ายส่งให้ผมเนี่ยนะครับเวลาคุณทวิตอยู่ในข้าวระยะกำลังแตกกอหรือข้าวเกี่ยวเสร็จแล้วนี่ครับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือโรงงานปุ๋ย
โรงงานปุ๋ยครับอาจารย์
คืออะไรครับ
มันไส้เดือนครับไส้เดือนซึ่ง
โอ้ไส้เดือน
มันเพิ่มปริมาณขึ้นจนเรียกว่า ขนลุก
เออ
มันตื้นตันใจมันตื้นตันอุ้ยมันมาเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอเชื่อว่า
อืมอืม
สิ่งที่เราทำเนี่ยสิ่งที่เราใช้ไปเนี่ยมันเป็นการตอบแทนคุณแผ่นดินแล้วทำให้ดินมีชีวิตแล้ว
อืมอืมอืมครับ
มันเป็นแนวทางแล้วที่จะให้เกษตรกรเนี่ยรอดจากการเป็นทาสของการใช้ปุ๋ยเคมีหรือสารเคมีมาอย่างยาวนาน
ครับ อืมอืมอืม
นะครับนี่คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลเก็บภาพเพื่อที่จะเอาไปถ่ายทอดแล้วก็ให้เกษตรกรได้เข้าใจ
ครับ
นะครับ
อ่ะทีนี้มาต่อ ผม จิตใจและก็สิ่งที่น่าชวนติดตามก็คือหนึ่งคุณวิทย์นี่นะครับ คนทำนาเนี่ยครับส่วนมากเนี่ยเกษตรกรนะครับถ้าทั่วไปเนี่ยเขาไม่มีความมั่นคงต่อปุ๋ย มาตามหมู่บ้านนะครับนะโฆษณาตามหมู่บ้านเห็นยี่ห้อไหนใหม่นะครับมีโปรโมชั่นดีๆเขาก็ซื้อมาใช้
ใช่ครับ
แต่คุณวิทย์มีความมั่นคงกับปุ๋ยตายิ้มถึง3ฤดู3ฤดูนะครับอย่าลืมนะครับว่าประมาณนะครับนะปีกว่าเกือบ2ปี
ครับ
ผลผลิตรอบแรกเห็นบอกว่าใช้นี่เพิ่มขึ้น 20% เนี่ยเพิ่มขึ้น 20% หมายถึงว่า
20% ครับ ครับ
เคยได้ข้าวเท่าไหร่ครับเมื่อก่อนก่อนใช้นะ
จาก 8ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ800กิโลกรัมต่อไร่
800กิโลกรัม
ขึ้นมา 1,000 กิโลกรัม
โอ้คิดง่ายๆครับพี่น้องครับจาก800กิโลกรัมเพิ่มมาอีก200กิโลกรัม
ใช่ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ราคาข้าวก็อยู่ที่10บาทถึง12บาท
ใช่ครับใช่ครับ
แสดงว่าต้นทุนที่เราเพิ่มไปเนี่ยนะฮะนี่กระสอบหนึ่งเนี่ยประมาณ 375บาทนี่
ครับ ครับผม
ลบทิ้งได้เลย
ลบไปเลยครับเป็น
เพราะอะไรครับเพราะว่า
เงินฝาก
คิดง่ายๆถ้าโล12บาทก็ได้เงินเข้ามาอีก 2,400 บาท
2,000 ใช่ครับอาจารย์
มันก็กบตรงนี้ไปแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยสมายพัท1 2 3ด้วยกี่ครั้งครับ
ผมจะใช้สี่ครั้ง
4ครั้ง
4 ครั้ง
ค่าเฉลี่ยเนี่ย4ครั้งเนี่ยถือว่าเรามีนาพื้นที่กี่ไร่นะฮะ
นาพื้นที่20 ไร่
20ไร่พอไหมชุดหนึ่งพอไหม
ก็คือครั้งละชุดเลยครับอาจารย์
โอ้ครั้งละชุด
4 ครั้งก็4 ชุดเนี่ย 6,000 ประมาณ 6,000 บาท
6,000 บาทนะครับ
ก็ประมาณไร่ละ300 บาท
300 บาทนะครับ
ครับซึ่ง300 บาทบางคนบอกว่ามันเป็นต้นทุนเพิ่มถ้าเกิดคุณยังใช้เหมือนเดิมคือแต่ผมบอกไม่ใช่คุณต้องเลิกใช้ที่เคยใช้
ครับ
แล้วเอานี้มาใช้แทนไม่ได้เพิ่มเลยครับ
เอาง่ายๆนะคิดตัวนี้นะ375บวกอีก300ก็ตกประมาณไม่เกิน700
ครับผม
บาท
ใช่ครับ
เท่านั้นเอง
ใช่ครับอาจารย์
แต่สิ่งที่ได้เพิ่มมาประมาณ 2,400 3 7 21นะครับเราบวกไปนะครับกำไรประมาณเกือบ
ถูกต้องครับ
2,000 บาทนะครับ
ใช่ครับ
คิดให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดคอสถึงต้นทุนด้วยนี่สิ่งที่ผมชอบครับ แล้วทีนี้ฮะ สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้นะครับข้าวเนี่ยนะครับมันเป็นรวงสีทองทุ่งรวงทองเนี่ย
ใช่ครับ
แตกต่างจากของชาวบ้านเขาเยอะไหมครับ
ตอนนี้ปัญหาของเกษตรกรหรือปัญหาของข้าวในโซนภาคเหนือล่างเองเนี่ย
ครับ
เกษตรกรจะพบกับปัญหาคือข้าวณปัจจุบันเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของขอบใบแห้ง
ขอไปแห้ง
โรคไหม้
โรคไหม้ครับ
คือข้าวยังเหลืองไม่สุดรวงเลยใบผุหมดแล้ว
ครับ
นั่นนะฮะเกิดจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปด้วย
แต่ข้าวของเราตอนนี้
นะ ครับ
กี่วันเกี่ยวครับเนี่ย
อากาศร้อนฝนตก เดี๋ยวหนาวเย็นมันละวันละ3ฤดูนะก็ทำให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราแต่ว่าผลิตภัณฑ์ของสมายพัทที่เติมลงไปเนี่ย
ครับครับ ใช่ ครับ
เป็นภูมิคุ้มกันทำให้ข้าวสวยอย่างที่เห็นครับ
อันนี้ข้าวอายุกี่วันนะครับเนี่ย
ข้าวที่เห็นอยู่อายุ95วัน
95วันอีกวันเกี่ยวครับอีกกี่วันเกี่ยวครับ
ครับ อีก 5วันตอนนี้90วันถ้าถามผมว่าอีก2วันก็เกี่ยวได้แล้วครับเนี่ย
อีก2วันก็เกี่ยวไปแล้วแต่สังเกตดูนะครับเดี๋ยวกล้องแพนให้ดูนี่ ใบเหลืองปนส้มใบขอบแห้งนี่
สุก แต่ข้าวสุกเสมอเต็มรวงแล้วครับอาจารย์
แทบไม่มีเลย
ครับ
มีแต่น้อยเขาเรียกว่าเขียวยันเกี่ยว
ใช่ครับ
เอาเทียบนิดหนึ่งครับคุณทวิทย์ครับ เมื่อสัก3เดือนหรือ2เดือนที่ผ่านมานี่มันแล้งจัด
ครับ
ข้าวนี่นะครับไม่ค่อยผสมเกสร
ใช่ครับ
เจ้าอื่นเขาได้เท่าไหร่ครับ
ผลผลิตตอนนี้เกษตรกรที่เกี่ยวไปก็อดควรกันพอสมควรผลผลิตอยู่ที่ประมาณ60 600 กิโลถึง700 กิโลต่อไร่
600 กิโลกรัมหรือไม่เกิน700 กิโลกรัมเท่านั้น
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แปลงของคุณทวิตเนี่ยครับผมติดตามตลอดใช้ปุ๋ยตายิ้มสมายพัฒน์1 2 3 4ได้เท่าไหร่ครับ
900 กิโลกรัม
ยังต่างกันไม่ต่ำกว่า300นะครับ200ถึง300 กิโลกรัม
ผมก็ยังมองว่า 20% ยังอยู่
โอ้ ยังไงก็ช่างครับ สภาพดินฟ้าอากาศหรือสภาพฝนตกชุกหรือว่าสภาพแห้งแล้งเราไม่สามารถ
ครับ
control ได้
ใช่ครับ
แต่ปุ๋ยตายิ้มถ้ามันมีความสมบูรณ์ทั้งธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมนี่
ใช่ครับ
เติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปมันก็สามารถที่จะต่อสู้กับสภาพอากาศได้
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เห็นสิ่งที่ ความจริงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ผมก็เลยมองต่อไปว่าถ้าสภาพดินเราอุดมสมบูรณ์ขนาดนี้
ครับ ครับ
เป็นภูมิคุ้มกันให้กับพืชแข็งแรงขนาดนี้
ครับ
เราสามารถที่จะลดต้นทุนเรื่องของการใช้ปุ๋ยเคมีลงได้อีก
ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เกษตรกรใช้เคมีนะครับอย่างน้อย1คาบหรือ1ฤดูเกี่ยวไม่ต่ำกว่า70ถึง100 กิโลกรัม
ใช่ครับ
แต่ของคุณทวิตตอนนี้เหลือเท่าไหร่ครับเคมี
เคมีผมลดลงไป 30% แล้วครับ
30% นะครับเอาง่ายๆฮะ
นะเรื่องของปุ๋ยเคมีนะฮะแต่ถ้าเกิดเรื่องของสารเคมีนี่ นอกจาก สารเคมีกำจัดวัชพืชนี่คืออย่างอื่นไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลยปกติชาวนาที่ทำนาปลังนี่นะฮะต้องมียากำจัดแมลงยากำจัดโรคพืช
ใช่ครับ ใช่ครับ
โดยเฉพาะพวกเชื้อราวาริดาคาเบนแต่พอมาคิดคอสเนี่ยผมบอกเลยนะครับถึงคุณจะได้700แต่พอเอาตัวเลขกลมๆมาเรียงใส่กันนี่ต้นทุนสูงกว่าคุณทวิตอีกหลายเท่า
มันเป็น ถูกต้องครับนั่นคือสิ่งที่เกษตรกรที่ยังไม่ได้คำนึงถึง
ของคุณทวิตตอนนี้ตกไร่เท่าไหร่ครับคิดเลย
ต้นทุนค่าเฉลี่ยผมอยู่ประมาณไร่แล้วไม่เกิน 4,000 บาท
ไม่เกิน 4,000 บาทนะครับถ้าราคาข้าว 12,000 คุณทวิตก็มีกำไรอยู่ไม่ต่ำกว่า 8,000 บาท และก็สุขภาพตัวเองก็ดีด้วย
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งสำคัญ
เวลาเราเดินไปตามคันนาเวลาเราเดินลงไปย่ำนาหรือบางทีน้ำมันรั่วนี่นะครับเราจะไปอุดน้ำนี่ ก็ไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้
ไม่ต้องกังวลนะฮะเรื่องเพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เห็นเมื่อกี้สักครู่อาจารย์ได้ยินเสียงปลาไหม
ใช่เสียงปลากระโดดทึ่มเมื่อกี้นะฮะเนี่ยนะครับ
<laughs> เสียงปลาช่อนที่มันฮุบ
ผมชอบที่สุดตอนนี้คือไม่ต้องไปโกหกใครหรอกครับเสียงกบเสียงเขียดมันร้องก็ใช่แล้ว
ครับ
นะฮะแล้วก็มีอะไรต่างๆนี้มันดีขึ้นหมดเลยนะครับ
เดี๋ยวพอรถเกี่ยวมันจะมีเรียกว่าปลาตกคักสมัยโบราณจะเห็นว่าปลาตกคัก่พอปล่อยน้ำแห้งมันจะมีเป็นบ่อเป็นอะไรปลาก็จะไปกองอยู่ตรงนั้นผมเคยเก็บได้เป็นกระถางกระถาง
ใช เป็นอาหาร มาเลี้ยงได้เลยเอ้าคุณทวิต นะครับสรุปแล้วก็คือต้นทุนลดผลผลิตก็เพิ่ม
ใช่ครับ
และก็ปลอดภัยเรื่องสารเคมีตกค้างด้วยนะครับสิ่งที่เห็นได้ชัดตอนนี้คือคุณทวิตมีโรงงานปุ๋ย
ใช่ครับอาจารย์
ไส้เดือนหนึ่งตัวผลิตปุ๋ยให้เราได้ปีละ8 กิโลตอนนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายพันตัวแล้วครับต่อไร่ ฝากอะไรถึงเพื่อนหรือญาติพี่น้องอยู่ในเขตของ อะไรนะจระเข้ผอม
ที่นี่จระเข้ผอมตำบลรังนกนะครับอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรซึ่งเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรหรือจังหวัดใกล้เคียงที่มีเครือข่ายก็
ครับ เชิญครับ
รู้จักนะครับรู้จักเราเคยได้พูดคุยแลกเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับก็เลยอยากจะฝากถึงว่าอยากจะฝากผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
Nature Power Interfarm นะครับโดยเฉพาะสมัยพัฒน์1 2 3 และ4 นะครับที่จะช่วยไปเติมเต็มเรื่องของธาตุอาหารไปเพิ่มผลผลิตนะครับแล้วก็สามารถที่จะรักษาระบบนิเวศให้สมบูรณ์นะฮะเราก็จะทำให้เรามี
ครับ
โรงงานปุ๋ยนะครับก็คือไส้เดือนนะครับที่จะเป็นผลิตปุ๋ยชั้นดีให้กับพืชของเราไม่ว่าจะเป็นในนาข้าวหรือพืชผักผลไม้เป็นอย่างดีครับก็ฝากให้ทดสอบทดลองนะฮะแล้วก็เก็บข้อมูลเหมือนอย่างที่ผมทำนะครับเพื่อเราจะได้เป็นเกษตรกรที่สุขภาพดีเป็นเกษตรกรที่ ปลอดสารเคมี
ครับ
นะครับเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพของเราเองแล้วก็ส่งต่อ ผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพปลอดภัยเนี่ยให้กับผู้บริโภคครับก็ฝากไว้ครับฝากไว้ในใจกับ
ครับ ครับโอเค
Nature Power Interfarm ครับอาจารย์
ครับก็ขอฝากนะครับสินค้าของบริษัทนะครับ Nature Power Farm ภายใต้โลโก้เครื่องหมายตรายิ้มซึ่งปัจจุบันนี้นะครับคุณทวิชเพชรพงศ์ก็เป็นตัวแทนอยู่ในเขตของอำเภอสามงามหรือเขตจังหวัดพิจิตร อยากจะขอความรู้นะครับการทำนานะครับ ยังไงให้ปลอดภัยเรื่องสารเคมีตกค้างต้นทุนลดผลผลิตเพิ่มและก็ปลอดภัยเรื่องสารเคมีตกค้างติดต่อคุณทวีปได้นะครับ
ครับยินดีครับ
วันนี้ทางรายการวาไรตี้ยิ้มนะครับภายใต้โครงการ Smart Farmer ซึ่งเทปนี้จะส่งตรงไปที่ประเทศไนจีเรียและก็อนาคตนี้นะครับเราจะส่งสินค้าไปแอฟริกาตะวันตกซึ่งเขาต้องการปลูกข้าวมากที่สุดครับขอบคุณคุณทวีปเพชรพงศ์ครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณตากล้องหนุ่มน้อยนะครับ ซึ่งอำนวยความสะดวกให้ขอบคุณโดรนนะครับวันนี้ซึ่งเรา ทำ VTR ทั้งหมดถ่ายทำทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพที่ชัดเจน สินค้าของเรานะครับเป็นสินค้าที่อยู่กับเกษตรกรมาแล้วไม่ต่ำกว่า 20 ปี ให้ความมั่นใจกับเกษตรกรและก็ให้ความไว้วางใจกับเกษตรกรมากกว่า 20 ปี ขอบคุณทุกท่านครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ ยืด
นี่ก็เป็นแปลงข้าวที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Nature Power Interfarm นะภายใต้ เครื่องหมายยิ้มนะฮะสมายยิ้ม 1 2 3 และ 4 นะฮะสิ่งที่ได้คือเราจะเห็นว่าข้าวสมบูรณ์แต่กอดีนะต้นแข็งแกร่งใบเขียวตั้งข้าวสุกเสมอกัน นะเป็นข้าวที่สมบูรณ์มากนะฮะเม็ดเต็มเม็ดเต็มรวง ให้ผลผลิตสูงนะทดสอบมา 3 ครั้งนะครับตอบสนองต่อการใช้เป็นอย่างดีนะก็อยากจะฝากให้เกษตรกรลอง ทดสอบทดลองแล้วก็เพื่อที่จะลดต้นทุนแล้วก็สามารถที่จะพลิกฟื้นผืนดินให้มีชีวิต ก็จะมีโรงงานปุ๋ยผลิตไส้เดือนในนาข้าวก็ฝากเกษตรกรทั่วไป ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nature Power Interfarm ครับ
โตทันใจ ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ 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 ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่ายืดใหญ่ยาวโตได้ทันที เกษตรกรพี่น้องของไทยมาร่วมกันลองใช้สมัยพลัดเขาดี ชาวนาชาวสวนน้องพี่ ชาวนาชาวสวน